เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อนะครับบ่ทักทายกะ มาละเว้ยเอ้ย มาละวะ มาอยู่เอ้ย มาอยู่ละจ้าจ้าจ้า <laughs> นะครับ พี่น้อง FC นะได้เห็นตัวใกล้ๆ เห็นตัวเป็นๆแน่นอนนะครับเนาะ <coughs> ได้เห็นตัวใกล้ๆ ได้เห็นตัวเป็นๆแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ บันเทิงแน่นอนนะครับเนาะ นะครับ พื้นที่นะครับเป็นสมบัติของส่วนรวม มิเป็นการบังควรถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะ อีนี่นะครับ พี่น้อง FC นะ โครงการคสช.มันยังไม่มาถึงนะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วอีหงอกแม่มึงนะ มันมีจริงโครงการคสช.มา แต่เขาไม่ให้ มึงเอาเอกสารมาโชว์ซิว่ามีหรือเปล่า คนไหนเป็นคนเซ็น หรือผู้นำหมู่บ้านคนไหนเป็นคนเซ็นรับรองนะครับ พี่น้อง FC มีส่วย กูบอกไว้เลยนะ <laughs> มีส่วยนะครับ พี่น้อง FC นะ บันเทิงแน่นอนครับงานนี้นะ มึงอย่าไปเล่นกับระบบนะ กูบอกให้นะ อันนี้มันเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินนะ มึงเอามาเป็นครอบครองของมึงนะครับนะ มันเป็นพื้นที่ป่าสงวนไงครับ พี่น้อง FC นะ มันเป็นพื้นที่ป่า กูก็อยู่ในพื้นที่นะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ นะครับนะ พี่โอ๊ตสวัสดีครับนะ พี่มิตรนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเนาะ ใครจะไปให้มึงโดยเสน่หา ถ้ามึงไม่เอาเงินซื้อ อีส้นตีน ลูกเขาก็มี คนนะไม่ใช่ควาย มีแต่พวกหน้าโง่เลยที่ไปเชื่อมันนะครับ หัวมึงมีไว้ตั้งบ่าเฉยๆหรือนะ หัวมึงมีไว้ตั้งบ่าเหรอ ทำไมมึงโง่จัง ไอ้คนที่ไปฟังมันน่ะนะ กูอยู่ในพื้นที่ กูย่อมรู้นะ เรื่อง สค.1 กูนะ มึงเป็นคนพูดเองนะ มึงเป็นคนเอาออกมาโชว์เองนะ มึงรอดูนะ รอดูนะ <coughs> มึงรอดูแต่ละตัวแต่ละตัวนะ กูบอกไว้เลยนะ มึงจะไม่กลับประเทศไทยก็แล้วแต่มึง มึงจะโยนขี้ให้ใครก็แล้วแต่มึง แต่คลิปนั้นว่ามึงเอามาจากไหน มึงเอาออกมาโชว์ใช่ไหม เดี๋ยวเจอกันนะ มึงปากดี มึงปากแจ๋วนะครับนะ กูบอกว่าบันเทิงลูกมึง บันเทิงครับ หยวกเน่านะครับ บันเทิงแน่นอนครับ งานนี้นะ บันเทิงครับ <coughs> มึงเอาความคิดมาจากไหนให้โดยเสน่หา ลูกเต้าเขาก็มี ลูกเต้าเหล่ากอเขาก็มี น้องนุ่งเขาก็มี พี่เขาก็มี ศาลจะไปเชื่อมึงหรือ มีแต่พวกควายนั่นแหละที่ไปเชื่อนะครับเนาะ หัวมึงมีไว้ตั้งบ่าเนาะ ปากมึงมีไว้แดกข้าวเฉยๆ เนาะ แต่ทำไมพวกมึงโง่จังเลย ยังไปเชื่อมัน ยังไปสนับสนุนมันเนาะ นะ กูบอกได้เลย <coughs> ตอนนี้ก็ร้อนๆ หนาวๆ แล้วครับ เจ้าหน้าที่กูบอกไว้เลยนะครับ หน่วยเหนือจะลงมาเอง <laughs> ตอนนี้เขาก็สอบเรียบร้อยแล้ว คนในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะ เขาสอบเรียบร้อยแล้ว อีนี่
นำ 1 แต้มนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ว่า <laughs> มึงจะไปนำแม่มันหยัง 1 แต้มนะ ฮะ โอ้ย ตายแล้ว เขาไปฮอดเมืองฟ้า นำ 1 แต้มแล้วนะคะ ดีใจด้วยค่ะ เอฟซีเพิ่นครับผม <laughs> ดีใจด้วยค่ะ เอา พี่ปุ้ยสวัสดีครับนะ ดีใจด้วยค่ะ เพิ่นว่าครับ ดีใจแม่มึงอย่างนั้นนะ ดีใจมึงจะไปอยู่ตารางพุ้นนะ งานนี้นะครับ ทั้งจำทั้งปรับ กูบอกไว้เลยนะ ทั้งจำทั้งปรับครับ การบุกรุกป่าสงวนนะครับนะ กูบอกไว้เลย มึงจำป้ายแน่นอน คดียาเสพติดคดีอื่นยังมีการอุทธรณ์ ยังมีการลดโทษ แต่คดีแบบนี้นะครับเนาะ ชนป้ายครับผม กูบอกไว้เลยนะ ชนป้ายครับผมนะ ชนป้ายแน่นอนครับนะ ถ้าเขาตรวจเจอไปปุ๊บ มันไม่ใช่แค่ที่ตรงนั้นนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันขึ้นไปตีนเขาเลย เจ้าหน้าที่ <coughs> หน่วยเหนือเขามาอันนั้นเรียบร้อยแล้ว เขามาสืบเสาะเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> มึงยังบ่ฮู้จักตายอีกเนาะ อีห่ามึงเอ้ย นะครับเนาะ เขาลงมาหาข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เขามาหาข้อมูลกับชาวบ้านเรียบร้อย บันเทิงครับผม <laughs> มึงตายใจ มึงชะล่าใจไง นะ <laughs> มึงชะล่าใจไงครับนะ แล้วเจ้าหน้าที่จะมาเสี่ยงกับมึงไหม แล้วใครเป็นคนเซ็นให้มึง แม่นไผเป็นคนเซ็นให้มึง บักไหนเป็นคนเซ็นให้มึง ซวย กูบอกไว้เลย <laughs> ผู้นำแม่นไผเซ็นให้มึง การันตีให้มึง ซวย กูบอก <laughs> กูเว้าอยู่นะ กูเว้าอยู่ <coughs> มันสิซวยย้อนอีนี่บัดนี้ แน่ บ่ทันถึง <coughs> ไม่ทันนานครับพี่น้อง FC บ่ทันถึง เขาลงมาตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เขามาหาข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สูคือปึกคือหนาแท้อีห่ามึง เขาบ่ลงมาบึ้ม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 เทื่อเดียวล่ะ เขาให้คนมาถามแล้ว มาจดข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่าเป็นจังไดจังไดจังได เอ้ย นะครับ พี่น้อง FC <laughs> เขาลงมาเอาข้อมูลเชิงลึกแล้วนะครับเนาะ ลงมาเอาเรียบร้อยแล้ว มาถามชาวบ้านว่า ตรงนี้ของใครของใคร มีการซื้อขายกันจริงไหม อย่างนั้นอย่างนี้ แต่เมื่อก่อนเป็นที่ของใคร เรียบร้อยครับผม กูบอกไว้เลยนะ กูบอกไว้เลยครับนะ ไม่รอดครับพี่น้อง FC ทั้งจำทั้งปรับ จำป้ายมับ กูบอกไว้เลยนะ บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนนะ มันเป็นนะครับ สมบัติของแผ่นดิน เป็นสมบัติของชาติ ทุกคนนะครับต้องหวงแหนนะครับ ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง อย่าไปนิ่งดูดายนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับ ใครจะให้มึงโดยเสน่หาในนิทานเรื่องนี้ <laughs> เสน่หาแม่มึงติ มึงจ่ายเขา 450,000 น่ะ เสน่หามึงหลาย เสน่หายังไงครับพี่น้อง ข้อยถามหนู มันก็เสน่หาเนาะ เงินเนาะ เห็นเงินน่ะ เห็นเงินน่ะดำ เห็นคำน่ะเศร้า <laughs> นะครับเนาะ ฉันขอความเป็นธรรมให้กับแผ่นดิน ขอท่านเปาบุญจิ้นช่วยพิพากษา <laughs> บันเทิงครับพี่น้อง FC นะ ป่าไม้เป็นสมบัติของส่วนรวม มิเป็นการบังควรถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว อีนี่ถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับ มึงเอาอะไรมาถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว มึงใหญ่โตมาจากไหน เห็นไหมครับ ที่อะไรครับ ที่ไหนครับ <coughs> ที่ราชบุรีหรือเปล่าครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> เส้นใหญ่มาจากไหนก็ไม่รอดครับ พี่น้อง FC นะ ไม่รอดครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> เขาลงมาหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง FC นะ หวั่นๆ ร้อนๆ หนาวๆ เจ้าหน้าที่ตอนนี้นะ ร้อนๆ หนาวๆ แล้วนะครับ ใครไปเซ็นให้มึง ใครเป็นคนเซ็นรับรองให้มึง นะครับ พี่น้อง FC นี่เหรอมึงนำหนึ่งแต้ม อีสัตว์ <laughs> มึงนำหนึ่งแต้ม โอ้ อีส้นตีนนะ ทำมาเป็นขู่เขายังปากเก่งปากดี อีนักกฎหมายใหญ่ นักกฎหมายใหญ่ รู้กฎหมาย แต่ยังไปซื้อ กูรู้ดี พื้นที่มันเป็นยังไงตรงนี้ มันเป็นยังไงครับ พื้นที่มันเป็นตรงนี้ มันเป็นยังไง กูก็ฮู้จัก เจ้าของที่ดิน เจ้าของพื้นที่ มีการปลูกกล้วยพุ้น ตีนเขาพุ้นครับบัดนี้ มันบ่แม่นเอาเหยาะหม่องเดียวเด้อ บ่แม่นแต่หม่องหนามหวายเด้อ กูจะบอกให้คักเด้อ มันยาวไปพุ้นนะ ดิ่งปึ๊บไปพุ้นได้บาดนี่ ซี้มึงซี้มันจบนะ <coughs> เขาจะมีการยึดทั้งหมดเลยครับบัดนี้ เสียเงินฟรี ดำเนินคดีอีกบาดนี้ นะครับ พี่น้อง FC นะ มีการดำเนินคดีอีกบัดนี้ <coughs> มีการเปลี่ยนแปลงสภาพดินอีกทีนี้ เอา นะครับ เอารถไปเปลี่ยนสภาพดินอีกบัดนี้ เอา มึงเอาอีก ซวยอีกบาดนี้ <laughs> คลิปวิดีโอกูก็มีอีกบาดนี้ เอา มึงเอาบาดนี้ เอา มึงเอา ไปแก้เอาเด้อ <laughs> ไปแก้เอานะ บันเทิงครับพี่น้อง FC นะ บันเทิง กูบอกไว้เลยนะ อย่าปากเก่ง อย่าปากดี แม่มันก็มาปกป้องออกมาอวยไงครับนะ โอ้ย อีห่ามึงเอ้ยนะ นะ การที่ไม่รู้ห่าอะไรนั่นน่ะ ไม่มีข้อมูลอะไรนั่น มห ก็ยังว่า มท โอ้ อีสัตว์ เถียงแบบข้างๆ คูๆ เหมือนคนไม่มีความรู้ไงครับนะ เอาเพื่อความชนะ <coughs> เถียงเพื่อเอาชนะว่าหาเขาว่าอะไร หาว่าเขาเว้าใส่ลูกมัน อีห่ามึงนะ อีควาย อีสันดานหมา ทุกคนมันระดับปัญญาชนกันแล้วนะ เขารู้ว่าพื้นที่นี้โครงการ คทช. นะ มันได้แค่สองอำเภอ นะ ในจังหวัดนี้เขาให้แค่สองอำเภอ ตรงนี้มันจะได้ไหม มันไม่ได้ อีสัตว์ มึงโง่แล้วอวดฉลาดไงครับ สิ่งที่มึงออกมาพูดคืออะไรครับ หลักฐานมัดตัวมึง มึงออกมาการันตี โอ้ย เว้าเต็มปากเต็มคำครับ เต็มคำอาญาเลยครับนะ บัดนี้ คนซวยคือใครครับ เจ้าหน้าที่ได๋บัดนี้ แม่นไผรับรองให้มึงบัดนี้ เอ้า นะครับ ใครรับรองให้มึงทีนี้นะ กูบอกว่ามีเด้งแน่นอนครับงานนี้นะ นะครับนะ ย้ายกลางอากาศครับงานนี้นะ <laughs> ย้ายกลางอากาศครับงานนี้นะ <laughs> นะ แต่ผู้นำหมู่บ้านใครเป็นคนรับรองให้มึง มันต้องมีผู้นำหมู่บ้านรับรองให้ เรื่องนี้นะครับนะ ซวยครับผมนะ รู้เห็นเป็นใจด้วย ในการทำความผิดในครั้งนี้ บันเทิง <laughs> กูบอกไว้เลยนะ นะครับนะ <coughs>